สวัสดีหลานๆและนี่ก็คือลุงโมเลน วันนี้ลุงโมเลนจะมาเปิดตำนานลุงโมเลนเวทนะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเลย โมเลนอีสานมาแล้วเนาะ ระวังปูเลย เฮ้ย เฮ้ย เบาเบาเบาเฮ้ยไอ้กระต่ายป่าอย่ามาเก่งกับปู ปูนั่นเจนสนามมากกว่า มานี่ จะเก๋า เอายังไงล่ะวีโร่ฮะ เอายังไงกับปู เฮ้ย เอาจังได้แล้วบอกลามาแม่เก่งบ่ ช่วยด้วยผมออกไม่ได้ <laughs> ถามว่าได้อันนี้มาออกอะไรครับ จัดไปสไวแฮนเดอร์รอเฮียอะไร อ้าวยังไงแล้วสดีมมาดิ มหากาบลุงโมเดลมาแล้วบอกละ เอาสิไปใส่ โอ้ย slow motion เหลือเกิน เออพอก่อนพอก่อนเบาเบา
มาหน่อยเอเลนดอร์
ระเบิดระเบิดเฮ้ยข้างล่างป้อมแตกแล้วดูบ้านบ้างดิชะจวดซื้ออะไรต่อดี
คู่ยังคู่
ถ้าซื้อนี้จะแรงไหม
อัพหนึ่งอย่างเดียวเลยอัพหนึ่ง
อ้าวจะวัดความเก๋ากันหน่อยไหมล่ะอีกนิด
นี่ตัวนี้ เป็นเจนซะ
เอาอย่ามายกลุงแบบนี้ เฮ้ยใครอะลุงมาช่วยแล้วหลาน อย่าทำก้านกล้วยนะ เฮ้ยงั้นก็ตีคนละจังหวะนี้อ่ะ เฮ้ยจะไปไหนกระต่ายป่า มานี่อิลันดอร์ น่ารอ เอา มานี่กระต่ายป่ามานี่มานี่ เฮ้ยอิลันดอร์อิลันดอร์ โอ้ยเอาเกอะไปโทษฐานเอาดักเอาป้อมคืน เยอะๆจะทำอะไรปู่ละหลานหลานเป็นใครเนี่ยปู่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถอยทำไมใจเอ้ยเนี่ยรอเฮียอะไรแล้ว ไม่มีอะไรทั้งนั้น ปิ้วปิ้วโอ้ยโมเรนเวทมาแล้ว จบบ้านเลย แล้วมัน MVP ได้ยังไง
เออทำไมเธอได้ กูน้อยใจนะกูฆ่าเยอะกูได้ตั้ง12ตัวน่ะ
<laughs>